ปลื้มไม่ชอบ global citizen ปลื้มอยู่ในระบอบ nation state ที่ไม่เชื่อในกลไกระหว่างประเทศ ปลื้มไม่ชอบอาเซียน เกลียดยิ่งกว่าอาเซียนก็คือศาล ICJ เกลียดยิ่งกว่านั้นก็คือศาล ICC เพราะฉะนั้นรัฐบาลอย่าทะลึ่งไปประกาศรับเขตอำนาจของสิ่งที่ไม่เป็นศาลแต่ถูกบังคับให้เราเรียกว่าเป็นศาลทั้งๆที่ไม่เป็น และนั่นก็คือกลไกของ International Criminal Court ซึ่งสามารถออกหมายจับผู้นำประเทศในทุกระดับได้ ตั้งแต่แม่ทัพนายกองจนถึงประมุขแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นศาล ICC เนี่ยนะฮะไม่ต้องไปเสนอให้ไปให้สัตยาบัน ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมจะ unsign withdraw จาก yes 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 I like withdrawals I don't like it ผมจะ withdraw จากธรรมนูญกรุงโรม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีไทยมีหน้าที่ไป unsign ผมเคยบอกผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแล้วที่มีอำนาจนะฮะว่าประเทศไทยต้องออกจากธรรมนูญกรุงโรม ให้มันชัดไปเลย เอาแบบที่ทรัมป์แล้วก็อิสราเอลทำไม่ต้องไปเข้าร่วม ผมไม่เอาอะฮะไม่ว่าจะเป็น ICJ ไม่ว่าจะเป็น ICC ที่ผมไม่เอายิ่งไปกว่านั้นนะฮะหนักที่สุดนะคือศาลรัฐธรรมนูญในไทยนี่แหละต้องยุบองค์กรไปเลย แก้ปัญหาทางตันด้วย และถ้ามาจนถึงทุกวันนี้คุณยังต้องถามว่าทำไมเราจะไปร่วมศาล ICC ไม่ได้นะฮะก็แสดงว่าคุณไม่เข้าใจ หรือร้ายกาจไปกว่านั้นคือ คุณอยากเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรจะได้เห็นเกิดขึ้นในอนาคต